สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง ตรวจผลการโอนเงิน โครงการประกันรายได้ข้าว โครงการประกันรายได้พืชทั้ง 5 ชนิด ตรวจได้ยังไง และ ตรวจผลการโอนเงินช่วยชาวนาไร่ละ 500 รายและไม่เกิน 20 ไร่ ซึ่งจะมีการโอนช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ตรวจยังไงครับ ความจริงการตรวจสามารถทำได้หลายทางช่องทางนะครับ ถ้าท่านมีแอป ธกส. A Mobile นี่ง่ายมาก ถ้าเงินเข้าปั๊บท่านจะรู้เลย เพราะว่า ใครที่เคยใช้ อยู่แล้วคงจะเข้าใจดี เพราะว่าเราจะสามารถ โอนจ่าย ผ่านแอปธกส. A Mobile ได้ ถ้ามีเงินเข้าเงินออกเราก็จะรู้นะครับ ช่องทางหนึ่ง อีกช่องทางหนึ่ง ใครที่เคย กด ผ่านระบบเพื่อขอกู้เงินธกส.ที่เขา ให้กู้เมื่อ หลายเดือนก่อนมานี้นะครับ เขาจะมีระบบ กดเข้าเป็นเพื่อนทางไลน์แอดไลน์กับธกส.นะครับ ตัวนั้นเขาก็แจ้งเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ ช่องของเราเอาง่ายที่สุด เอาแบบง่าย ก็คือ ทันทีที่ท่านดูคลิปนี้นะครับ ท่านก็สามารถ ตรวจได้เลย แต่ท่านไม่ต้องตรวจตอนนี้หรอกครับ เขายังไม่ได้โอน ให้เขาเริ่มโอนก่อนนะครับ หากท่านอยากรู้ว่าท่านได้เงินหรือยัง โอนสำเร็จหรือยังก็กดที่ลิงก์นะครับ เราจะมีลิงก์ให้กดที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ 1 ลิงก์ และ กดที่คอมเมนต์แรกก็ได้นะครับ เมื่อกดเข้าไปก็ใส่เลขประชาชนและค้นหาง่ายมากครับ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่ากดลิงก์แล้วก็จะเด้งหน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้ทำในโทรศัพท์ก็หน้าตาแบบเดียวกันนะครับ เพียงแต่ท่าน พิมพ์เลขประชาชน 13 หลักลงครับ ลงในช่องเห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าเลขประจำตัวประชาชน ท่านก็กดพิมพ์เลข 13 หลักเข้าไป เสร็จแล้วก็กดค้นหาครับ ถ้าว่าโอนสำเร็จแล้วเขาก็จะขึ้นชื่อโครงการเลขที่บัญชีของท่านวันที่โอนธนาคารธกส.สาขาไหนแล้ว สถานะเขาก็จะบอกว่าโอนสำเร็จทำนองนี้ครับ แต่ถ้ายังไม่ได้โอนกำลังรออยู่ก็จะขึ้นตัวเลขอื่น ขึ้นตัวหนังสือแบบอื่นๆนะครับ แต่ถ้าท่านร่วมโครงการหลายโครงการเคยได้เงินไปแล้ว มันก็จะขึ้นข้อมูลเก่า แต่ถ้าข้อมูลใหม่ก็ดูวันเดือนปีที่โอน วันที่โอนนะครับ และก็ชื่อโครงการอะไรนะครับ กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ และคอมเมนต์แรกก็จะสามารถตรวจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้ครับ มีเรื่องราวข่าวสารดีๆจะนำมาเสนอใหม่ครับ สวัสดีครับ